ค่ะวันนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยศูนย์พัฒนาสิ่งประดิษฐ์เพื่ออนาคตและความยั่งยืน ก็ได้จัดกิจกรรมนะคะสร้างสรรค์การเรียนรู้สำหรับเยาวชนขึ้นอีกครั้งนะคะวันนี้ก็เป็นในเรื่องของการ ใช้โดรนนะคะในการถ่ายภาพ ซึ่งถือว่าเป็นอีกเทคโนโลยีเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งแล้วก็เป็นทักษะอีกอย่างหนึ่งที่สามารถ นำส่งต่อให้กับการเพิ่มสัมมนาให้กับน้องๆระดับเยาวชน แล้วก็ผู้สนใจได้ ทักษะการเรียนรู้แบบนี้ทางศูนย์พัฒนาสิ่งประดิษฐ์เพื่ออนาคตและความยั่งยืน ก็จะได้มีการจัดการเรียนรู้เนี่ยอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ในแต่ละช่วงเดือนช่วงสัปดาห์ก็จะมีการอบรมในความรู้ที่หลากหลาย ทักษะที่หลากหลายที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ทางวชนะคะ ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติภายใต้กระทรวงอวก็คาดหวังว่าการทำงานของศูนย์พัฒนาสิ่งประดิษฐ์เพื่ออนาคตและความยั่งยืน จะเป็นส่วนสำคัญของกลไกการขับเคลื่อนในเรื่องของการส่งเสริม การเพิ่มทักษะ การเพิ่มสมรรถนะในการนำเรื่องสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมมาเพิ่มการเรียนรู้ให้กับเยาวชน แล้วก็ผู้สนใจใน ช่วงระยะเวลาถัดจากนี้นะคะ ทางวชก็ยังคงมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจว่าในโอกาสของการนำความรู้เรื่องกิจกรรม ที่เกิดขึ้นจากนักประดิษฐ์นักวิจัยที่เชี่ยวชาญ จะได้นำมาสู่ในเรื่องของทักษะการเรียนรู้ในหลักสูตรต่างๆ ที่จัดขึ้นอีกในช่วงต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายปฐวีบุญเทียมมาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีครับ อบรมวันนี้คือผมได้ความรู้จากพี่ๆวิทยากร มากๆเลยครับเกี่ยวกับด้านการบินโดรน กฎหมายต่างๆรวมถึงการจัดองค์ประกอบต่างๆครับผมเคยใช้มาอยู่บ้างนะครับมีพื้นฐานพอสมควรเลยครับ การถ่ายภาพในรูปแบบต่างๆครับรวมทั้งภาพวิดีโอแล้วก็การจัดองค์ประกอบรวมถึงการปรับพวกตั้งค่าภายในโดรนต่างๆนะครับ อันนี้ที่ยากก็น่าจะมีพวก การคุมมือให้มันอยู่ในระดับที่พอควรละมั้งครับ ก็เป็นพวกถ่ายภาพกิจกรรมโรงเรียนพวกวิดีโอนำเสนอวิดีทัศน์พวกนี้ครับผม ใช้ได้แน่นอนครับ เพราะว่าพื้นฐานที่นี่สอนแน่นและดีมากๆครับ เตรียมความพร้อมที่ อยากจะเรียนจริง ๆ ครับคือถ้าสนใจก็ ผมว่ามันก็ง่ายอยู่แล้วคือไม่ต้องเตรียมอะไรเลยครับ มีแค่ ตัวมาเฉยๆก็สามารถเรียนได้เลยครับแค่ ไม่ถึง1วันครับ ประมาณ5-6 ชั่วโมงครับ บินได้เลยครับ ใช่ครับผม มีขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็มีหมุนรอบตัวด้วยครับผม ได้แน่นอนครับ ไม่จำกัดเพศจำกัดวัยครับผม ไม่ยากเลยครับ ก็อยากให้คนที่สนใจนะครับ มาอบรมด้านนี้นะครับ มีหลากหลายด้านเลยครับ อยากจะให้มาอบรมนะครับที่นี่นะครับ สอนดีมากๆ เป็นไงสุดๆครับผม ก็อยากจะขอบคุณวชนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆมากมายเลยครับผมขอบคุณครับ